สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันที่วัดบ่อกันนะคะ ก็คืองานปิดทองฝังลูกนิมิตข้างหน้านู่นเลยนะ วัดบ่อ มาตรงนี้บีบี้ก็นึกถึงสมัยก่อนนะที่ บีบี้เคยเรียนแถวๆนี้นะ เนี่ยก็มีพวกอุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆนะคะ เยอะแยะไปหมด ไป เดี๋ยวเราไปกัน ชุดนักเรียนก็เยอะเยอะไปหมด ไปเดี๋ยวเราไปวัดบ่อกัน ไปวัดบ่อ เดี๋ยวเราไปวัดบ่อกันนะคะไป นี่ข้างหน้าเนี่ยวัดบ่อ เมื่อคลิปก่อนบีบี้ก็เคยพาเพื่อนๆมากันที่ตลาดพี่ชัยนะ ซึ่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวบีบี้จะปักหมุด เอาไว้ให้นะ ปักหมุดคลิป เดี๋ยวปักหมุดคลิปปักหมุดอะไรให้ นี่วัดบ่อถึงวัดบ่อพอดี เออโอเค โหร้านนี้ก็มีขนมขายส่ง ข้างบนนี้ก็คือสะพานปากเกร็ดหรือว่าสะพานพระรามสี่ ถึงหน้าวัดบ่อพอดีเลย ปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะเพื่อนๆ ตั้งแต่วันที่ สองถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด มาข้างหน้าก็จะมีขนมเบื้องขาย แล้วก็ ข้าวโพด ตรงนี้ก็มีข้าวเกรียบว่าว ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน ตั้งแต่อันนี้ก็คือประกาศนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาใช่ไหม ของปีที่แล้วเหรอ ป่ะเดี๋ยวเราไปทางนี้กัน วัดนี้เข้ามาสวยเหมือนกันนะ คือบีบี้ก็เป็นคนนนท์นะ แต่ว่าไม่เคยมาวัดนี้เลยอะ เป็นวัดบ่อ ป่ะ อันนี้ก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่เลื่อมใสนะคะ แล้วก็ สักการะบูชา ของคนไทยทั้งประเทศนะคะ ปะ หุยเข้ามาด้านในนี้สวยมาก
ณตรงจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดที่เราจะมาสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะเพื่อนๆนะ แล้วก็ไอ้ไข่เนาะ เจดีย์ไอ้ไข่ใช่ไหมอ่า แล้วเราก็มาจุดธูปแล้วก็มาดูกัน ข้างๆนี้ก็จะเป็นโรงเรียนวัดบ่อ นะคะ
เพื่อนๆก็สามารถที่จะมากราบไหว้สักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณตรงนี้ก่อนได้เลยนะ อยู่ติดกับบริเวณอยู่ด้านหลังของโรงเรียนวัดบ่อนันทวิทยานะ นะคะบีบี้ก็ได้ไป เอ่อทำบุญนะคะ แล้วก็จะมา เอ่อกราบไหว้สักการะบูชาแล้วก็ ถวายดอกไม้แล้วก็ไหว้ธูปเทียน ที่ท้าวเวสสุวรรณนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะจุดธูปได้นะ เขาก็มีธูปให้จุด นะคะ นี่ไงธูป ดูก่อนนะคะเพื่อนๆ ว่าเราจะได้อะไรกัน แล้วเพื่อนๆอยากจะไปซื้ออะไรก็ตามนั้นนะคะ ในงวดหน้า ขณะที่เรานั่งรอธูปของเราอยู่ว่าเราจะได้เลขอะไรกันนะเพื่อนๆนะ ข้างบนนั้นก็จะเป็นเอ่อพระอุโบสถของวัดบ่อ วัดบ่อเป็นวัดที่สวยงามมากๆนะเพื่อนๆนะ อยากให้เพื่อนๆได้เข้ามากันนะคะ มาเที่ยวมาอะไรกันเนาะ เออ แล้วก็มาบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณ วัดใกล้ๆนี้เมื่อก่อนบีบี้ก็เคยมาปีที่แล้วที่วัดบางจาก นะคะ วันนี้บีบี้มาวัดบ่อบ้างนะคะ เพราะว่าไม่เคยมาแต่เราเป็นคนนนท์อ่ะ แล้วเราเคยเรียนอยู่แถวๆเนี้ย เห็นแต่วัดนี้แต่ไม่เคยเข้ามาเลย ใครมองเห็นเป็นเลขอะไรก็ไปตีกันเอาเองนะคะเพื่อนๆ แต่บีบี้รู้แล้ว ไป เดี๋ยวไปเที่ยวกัน
ตรงนี้ก็เป็นเอ่อทำบุญนะคะเอ่อกระเบื้องอุโบสถนะคะ ก็ตามศรัทธาเพื่อนๆเนาะว่าอยากจะทำกันเท่าไหร่นะคะ
ป่ะ อันนี้ก็
ก็ได้บุญกันเนาะประมาณนี้ค่ะ
กระเบื้องมุงหลังคา อันนี้กองอำนวยการนะคะ ซุ้มบุญ ข้างบนนี้ก็จะเป็นเอ่อคอนเสิร์ตนะคะ ในแต่ละคืนเขามีใครมาบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าบีบี้มากลางวันนะ เพราะว่าช่วงประมาณบ่ายๆแล้วอะบ่ายแก่ๆ เพราะว่าถ้ามาตอนเย็นอะคนเยอะเยอะ อันนี้ก็บริจาคโลงศพได้นะ เดี๋ยวบีบี้ไปขอถ่ายคลิปถ่ายอะไรก่อนแป๊บนึงไม่น่าเชื่อนะว่ามีเด็กรุ่นใหม่มานั่งทำบุญมาอะไรด้วย เดี๋ยวเราไปฝังลูก เดี๋ยวเรามาปิดทองฝังลูกนิมิตกันตรงนี้นะ โอ้ยตรงนี้ลมจะเย็นนะ เอ้ยตรงนี้แอร์เย็นนะจ๊ะ มาตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง ไปเพื่อนๆ ใครบ้านอยู่แถวๆนี้ก็มาเที่ยวกันที่นี่ได้นะ เพื่อที่จะมาฝังลูกนิมิตกันนะคะเดี๋ยวบีบี้พาเดินรอบตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเที่ยวกัน อ๋อ เขาก็จะมีเป็นตามจุดตามจุดนะคะ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม อะไรประมาณเนี้ย และในนี้แอร์เย็นมากนะคะ อยู่ใต้ เอ่อ พระอุโบสถนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปปิดทองกัน
ก็เดินเข้ามาในนี้นะคะ เราก็จะเจอเอ่อพวกเครื่องโบราณวัตถุต่างๆนะคะ ที่เขาวางโชว์เอาไว้นะเพื่อนๆนะ คือวัดเนี้ยมีความน่าสนใจมากอะคือสวยจริงๆนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยมาเที่ยวก็ลองมาเที่ยวกันนะคะ อืม
นี่นะคะเพื่อนๆเราก็จะมาร่วมทำบุญกันนะคะ ลูกดินหนุนดวงลูกนิมิตนะคะ ซึ่งบีบี้ก็ได้ทำไปแล้วนะคะ ได้มาขันหนึ่งแล้วก็มีพระนะคะ ที่เราได้มาจากวัดวัดบ่อนะคะ
เอี่ยม
นี่
นี่หลวงพ่อใหญ่
หลวงพ่อใหญ่ใช่ไหมคะ นี่นะคะ
แล้วสมเด็จธงชัยมานั่ง
เอาเหรอคะ อ๋อ หลวงพ่อสมเด็จ
สมเด็จทองไทยวัดไตรมิตร
อ๋อค่ะ นี่นะเพื่อนๆปะถอดรองเท้าเข้าไปด้านใน เดี๋ยวเราไปหย่อนใส่ใน ทำบุญลูกนิมิต คือเราไม่เคยมาทำบุญนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาสักครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยว ในเรื่องการหย่อนไปนะคะ เราจะหย่อนไปในแต่ละจุด ซึ่งข้างหน้าตรงบริเวณองค์พระนี้นะคะ เป็นจุดที่หนึ่งนะคะ สตาร์ทเริ่มแรกคือจุดที่หนึ่ง จุดที่สองเดี๋ยวไปกันต่อ จุดที่หนึ่งไปแล้ว จุดที่สองเดินกลับมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะคือจุดที่สอง สาม สี่ เพื่อนๆก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ นี้เป็นจุดที่สอง ต่อมาจุดที่สาม นะคะ จุดที่สี่จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ต่อมาจุดที่ห้าจะมีทั้งหมดเก้าจุดนะคะเพื่อนๆ จุดที่หก ลูกที่หกนะคะ นี่คือลูกที่หก ลูกที่เจ็ด มาไหว้พระตรงนี้ก่อนได้นะคะ วัดนี้สวยมากเลยนะเพื่อนๆ เป็นวัดหนึ่งนะคะที่ดังนะคะ อยู่ในย่านปากเกร็ดนะคะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ ทุกคนต้องมาเที่ยวกันนะ ต่อมาลูกที่แปด ลูกที่แปด อีกสองลูก
เริ่มเปิดเวทีคอนเสิร์ต
ลูกที่เก้า เราเข้ามาตรงเนี้ย พระอุโบสถเขาสวยงามมาก นะคะ เหมือนอยู่ <laughs> ต่างประเทศอะ ลูกที่เก้าวัดอะไรเนี่ยเราไม่เคยมาเลยอะ เออเพิ่งมาครั้งแรกเนี่ยทั้งๆที่เป็นคนนนท์อะ เก้าโอเคค่ะครบแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้บีบี้จะเอากลับไปจุดที่บ้านอีกทีนึงนะคะแล้วก็มีสายสิญจน์ มีอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเราไปแปะทอง กันเก้าจุดเหมือนเดิมบีบี้มาใส่ลูกก่อนแล้วก็จะทยอยแปะ ทองไปค่ะ เราก็แค่
แต่ที่แน่ๆก่อนจะเข้าประตู
เอาแผ่นแผ่นทองมาแปะเอาไว้นะคะบนลูกทองนะคะ
ประตูอุโบสถ
ลูกนิมิตนะคะ
เข้าสู่
ที่เขาเรียกกันว่าลูกนิมิต
ด้านในอุโบสถแล้วก็
แค่นี้ง่ายๆมากเลยอันนี้บีบี้ทำเสร็จแล้วเรียบร้อย
เราก็ก่อนจะเข้าด้านในอุโบสถ
ปะ เราทำบุญฝังทองลูกนิมิตเสร็จกันแล้ว เดี๋ยวเราไป
วัดบ่อของเราเปิดประตูบุญตลอดเวลา
ที่อื่นกันต่อ
แต่ให้ท่านเข้าไปเปิดประตูสวรรค์ ด้านใน หลายท่านหลายคนด้วยกันก็ชื่นชมบอกว่า อุโบสถวัดบ่ออุเบกก็คืองานบุญปิดทอง
ถอดรองเท้า ไป
ลูกนิมิต ลุงโคศกครับ ลุงโคศกครับ ทำไมอุโบสถ วัดบ่อถึงได้สง่างาม สวยสดงดงามเสียเหลือเกินทีเดียวนี่ ทุกคนทุกท่านเข้า ด้านในอุโบสถสวยสดงดงามไม่พอ บอกว่าลานบุญวัดบ่อของเราเนี่ย นะ เขตพุทธาวาสไม่ว่าจะเป็นด้าน ศาลา งามใจสว่างสวัยดูแล้วมันสบายสบายจิตสบายใจเสียเหลือเกิน นะ แล้วก็ทุกท่านก็หยิบโทรศัพท์เดี๋ยวนี้กล้องขายไม่ได้เลย เพราะว่าโทรศัพท์นี่มีกล้องในตัวมันง่าย พอถ่ายปุ๊บแชร์ปั๊บ ไปทั่วโลกเลย นี่ ไม่ต้องมามัวกดแปะแชะแชะ นะ เดี๋ยวนี้เขาก็มีส่งแชทตุ มื้อเย็นนี้
มาทำบุญฝังโลงศพกันนะคะ
ปรุงเสร็จหรือยัง
มาทำบุญโลงศพกันนะคะ
ถ้า
นี่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็มากันอีกนะคะ
เรา
ประมาณนี้ค่ะ
เอง
โอเคบีบี้ก็ได้มา ปักเทียนนะคะ ธูปเอ่อทำบุญกฐินแล้ว บีบี้มาทำบุญสังฆทานกันก่อนนะคะ เมื่อกี้บีบี้ก็ได้ไปทำบุญสังฆทานนะคะ แล้วก็มากรวดน้ำให้กับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ปู่ย่าตายายของเรานะคะ บรรพบุรุษของเรานะคะ
บูชาได้
ป่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนะคะของ
ด้านข้างด้านใน
วัดบ่อ
ศาลาโรงอเนกประสงค์วัดบ่อนะ พยาน ใส่กรอบ สามารถที่จะนำไป บูชาตั้งได้ที่บ้าน ได้เลย ได้มีพิธีพุทธาภิเษก
นี่ เราก็ได้ขึ้นมาบริเวณด้านบนกันแล้วนะคะ
ไปเมื่อวันเปิด
ของบริเวณวัดบ่อ
งานวันศุกร์ที่สอง
ข้างบนนี้ก็จะเป็น
กุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สะพานพระรามสี่ นะคะ เราก็ได้มากันแล้ว บีบี้ก็ได้มาฝัง
ฟังพิธีบวงสรวงใหญ่
เอ่อได้มาฝังทองลูกนิมิตไปแล้วนะจ๊ะ นี้เราก็
และก็มีนะ
ขึ้นมาบริเวณด้านบน
พุทธาภิเษก ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์
โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ ลงไปดูกันด้านล่าง ก็มีอาหาร มีกับข้าวขายเหมือนกัน อิ่มบุญแล้วก็มาอิ่มท้องกันด้วยนะ อยู่ใกล้กับเกาะเกร็ดเลย
เจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีพระอารามหลวง
ป่ะ
พระเทพวัชรมหาภรณ์ รอง
พระพุทธเมตตา
เจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี
ป่ะ เดี๋ยวเราไปกัน
เป็นสิริมงคลยิ่งนักทีเดียว
ข้างหน้าก็จะมีของกินนะคะ
แต่ก็ทำบุญแล้วก็บูชานะ ติดต่อสอบถาม พระคุณเจ้า จุด นะตู้ บูชาวัตถุมงคล
น้ำก็มี
ให้ยา
ไข่นกกระทาสูตรโบราณป่ะ
นะ หลวงปู่ ต้อง ใส่กรอบอย่างดี สามารถนำมาตั้งบูชาได้ที่บ้าน
มามาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม
ก็เลย
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกโยกพี่จะพาไปขึ้น
ครับ ฝังลูกนิมิตวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะ เออเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาที หรือว่าบ่ายสองโมง นะสามสิบร่วมบวชพระรอที่โบสถ์ด้วยครบองค์ ห้าเวลาสิบนาฬิกา แล้วก็เวลาบวชหลังจาก ฝังลูกนิมิตแล้วสิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีก็บวชหน้าปู่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะ อย่าลืมนะ สัญญา ความชัดเจน นี่ เรียกว่าในวันที่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เนี่ย วันสุดท้ายของปลายปี นะวันสุดท้ายของปลายปี เนี่ย ถ้ามาได้ตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นไป มา แล้วก็ ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงกลางวัน เย็น ที่ต่างๆก็
ยี่สิบบาท มีหอยทอดมีอะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็ ไก่ย่าง ไก่ย่างก็มีนะ
ลูกชิ้นหมูแท้นครปฐมไม้ละสามบาทสามบาทเลยจ้า ลูกชิ้นหมูแท้นครปฐมไม้ละสามบาทสามบาทเลยจ้า ลูกชิ้นหมูแท้นครปฐมไม้ละสามบาทสามบาทเลยจ้า
อ๋อกุ้ยช่ายราชวัตร
ลูกชิ้นหมูแท้นครปฐมไม้ละสามบาทสามบาทเลยจ้า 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 ลูกชิ้นหมูแท้นครปฐมไม้ละสามบาทสามบาทเลยจ้า
มีเสื้อด้วยอ่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะที่เดินผ่านไปผ่านมาหิวน้ำกันหรือยังจ้าผู้หญิงเชิญทางนี้เลยค่ะเรามีน้ำอัดลมปั่นสมุนเย็นซ่าชื่นใจนะจ๊ะมีทั้งโค้กโคลาแฟนต้าสไปร์ น้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้มแล้วเรายังมีน้ำองุ่นนะคะน้ำองุ่นเราหอมหวานชื่นใจจ้าแล้วเรายังมีน้ำผักด้วยนะคะ เชิญเลยจ้า ตลกค่ะอีเนยตลกค่ะไม่ได้ไปทางบ้านเลยเนาะ
ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะก็จะมีเด็กๆมีอะไรเยอะไปหมด ไป เดินไปต่อ นี่เราก็จะสามารถกลับได้เลยโอเคค่ะเพื่อนๆ โอ้โหยังมีอยู่นะเนี่ย เออ ไข่นกกระทาเสียบไม้ ไก่ย่างก็มี ไก่ย่างยุงลุงแกะ โอเคนะคะเพื่อนๆก็ มีกันเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์นะกดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะก็ อันนี้ก็ผัดหมี่เมืองนนท์นะคะ ผัดหมี่เมืองนนท์ก็มี ลองมากินนะมาหาอะไรซื้อกินไหว้พระเสร็จแล้วอะ ข้างหน้านี้ก็จะมีน้ำลำไยโอเคค่ะ อุ้ย แป๊บหนึ่ง ขนมข้น ขนมข้นก็มีอ่ะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้ว